สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆน้องๆเพื่อนๆที่เคารพรักทุกๆท่านนะขอรับ ช่วงเช้าๆอย่างนี้ก็มาพบกับพ่อพราหมณ์ในช่วงแกะกล่องวัตถุมงคลเช่นเคยนะครับ ก็เนื่องจากว่าพ่อพราหมณ์พร้อมครอบครัวช่อง YouTube พ่อพราหมณ์นะครับได้ร่วมไม้ร่วมมือร่วมแรงร่วมจิตร่วมใจกันเพื่อที่จะหาปัจจัยไปสมทบทุนปิดทองพระอุโบสถวัดท่าซุงนะครับซึ่งจะนำไปถวายแก่พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าอาวาส พร้อมพ่อแม่ครูบาอาจารย์คณะสงฆ์วัดท่าซุงเนี่ยในช่วงงานกฐินประจำปี 2565 นะครับ ซึ่ง ก็อีกไม่กี่เดือนนะครับพ่อพราหมณ์เองก็เลยได้อาราธนานิมนต์วัตถุมงคลนะครับของพ่อเจ้าพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานพ่อแม่ครูบาอาจารย์ วัดท่าซุงนะครับแล้วก็พระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็กวัดท่าขนุนมาเพื่อที่จะให้ญาติโยมพุทธบริษัท ผู้ที่มีความศรัทธาเลื่อมใสในคุณพระพุทธานุภาพคุณพระธรรมานุภาพคุณพระสังฆานุภาพอานุภาพของพระเครื่องที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านได้อัญเชิญอาราธนาสมเด็จพ่อแม่ครูบาอาจารย์มาพุทธาภิเษกนะครับเพื่อเป็นมิ่งขวัญกำลังใจในการนำลงทรงชีวิตหรือสร้างคุณงามความดีสืบต่อไปนั่นเลยนะครับ ก็วัตถุมงคลที่จะนำมาในวันนี้ก็เป็นวัตถุมงคลแบบรุ่น เรียกว่าเป็นสัญลักษณ์ของพระเดชพระคุณหลวงพ่ออาจารย์พระคุณหลวงพ่อวัดท่าหลวงพ่อฤาษีวัดท่าซุงนะครับก็คือหลวงพ่อพระหางหมาก แล้วก็หลวงพ่อพระคำข้าวนะครับซึ่งหลวงพ่อพระหางหมากและหลวงพ่อพระคำข้าวนี้นั้นก็เป็นพระที่สร้างตั้งแต่สมัยที่พ่อเจ้าพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานท่านยังทรงดำรงธาตุขันธ์อยู่ นะครับซึ่งณปัจจุบันนี้ก็ที่วัดก็ยังพอมีให้บูชาอยู่แต่ก็เหลือจำนวนน้อยมากแล้วนะครับก็เนื่องจากว่า เหตุการณ์ณปัจจุบันนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องภัยสงครามไม่ว่าจะเป็นเรื่องภัยโรคระบาดนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องใน <laughs> ภัยต่างๆที่เกิดขึ้นกับชาวโลกณยุคนี้นะฮะทุกคนก็คงอยากจะหาที่พึ่ง อยากจะหาที่พึ่งอยากจะหา เพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการที่จะ สู้ชีวิตดำรงชีวิตกันต่อไปนะฮะ <laughs> ซึ่งก็ทำให้วัตถุมงคล ในช่วงนี้ของทางวัดก็ญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายก็มีความต้องการกันมากนะครับวันนี้พ่อพราหมณ์นำมาให้ชมนะฮะก็คือ หลวงพ่อคำข้าว ปิดทองกับหลวงพ่อหางหมากปิดทองนะครับนี่นะฮะ นะครับ เนี่ยเป็นกล่องเดิมๆจากวัดเลยนะครับผมเป็นกล่องเดิมๆจากวัดนะฮะของแท้แบบ 100% เต็มแท้ตลอดชีวิตตลอดกาลตลอดสมัยตลอดไปข้ามภพข้ามชาตินะฮะ หลวงพ่อพระคำข้าวเนี่ยพ่อเจ้าพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานเนี่ยท่าน ทำมาจากคำข้าวของหลวงพ่อท่านซึ่งหลวงพ่อต้องเข้าสมาบัติเต็มกำลังต้องเข้าฌานสีต้องเข้าสมาบัติ8นะฮะแล้วก็ต้อง เข้าอธิษฐานเต็มกำลังนะฮะแล้วก็ ข้าวคำไหนที่รู้สึกว่าอร่อย นั่นแสดงว่าเป็นคุณพระพุทธานุภาพนะฮะให้เก็บคำข้าวนั้นไว้มาตากแห้งนะฮะส่วนหลวงพ่อคำหมากก็เช่นเดียวกันหางหมากหรือคำหมากเนี่ยหลวงพ่อก็ใช้เวลา เก็บอยู่ประมาณ4เดือนเหมือนกันนะฮะหลายเดือนเลยแหละฮะกว่าที่จะได้ครบกว่าที่พระสมเด็จพระองค์ปัจจุบันท่านจะบอกให้พอนะฮะแล้วก็มาป่นเป็นผงแล้วก็มาทำเป็น เรียกว่า ผงพุทธคุณนะเนาะผงมหาราชผงตินิสิงเหผงพุทธคุณผง ที่เขาทำพระน่ะ <laughs> ให้มีความขลังให้มีความศักดิ์สิทธิ์นะเพราะพระไม่ใช่กูรูไม่ใช่ผู้รู้ขนาดนั้นด้วยนะฮะแต่ก็มีความขลังมีความศักดิ์สิทธิ์อย่างแน่นอนนะฮะหลวงพ่อคำข้าวในพุทธาภิเษกเมื่อวันที่ 29 เดือนธันวาคมปีพ.ศ. 2533 และ 17 พฤษภาคมปีพ.ศ. 2534 นะฮะหลวงพ่อคำข้าวรุ่น2เนี่ยรุ่นนี้เป็นทั้งปิดทองและไม่ปิดทองนะฮะ ก็พุทธาภิเษก2ครั้งนะฮะเป็นพระในด้านมหาลาภนะฮะมหาลาภนะ ก็คือทำมาหากินนี่แหละมาหากินเรียกโชคเรียกลาภเรียกเงินเรียกทองเรียกความร่ำรวยหลวงพ่อบอกว่าใครมีพระคำข้าวมหาลาภอยู่ซะแล้วไซก็จะไม่มีวันอดตายนะฮะก็คือไม่มีความทุกข์ยากลำบากในเรื่องการอยู่การกินนั่นเองนะครับผม ส่วนองค์นี้ก็คือหลวงพ่อพระหางหมากปิดทอง พระหางหมากรุ่นพิเศษปิดทองนะรุ่นพิเศษปิดทองนะฮะเพื่อนถามว่าบางทีเพราะพระนามรุ่นหนึ่งหมดตั้งนานแล้วรุ่นหนึ่งหมดจากวัดไปตั้งหลายปีดีดักนะฮะหมดไปตั้งเป็น20ปีแล้ว20กว่าปีแล้ว <laughs> รุ่นหนึ่งนะ ทุกวันนี้ก็เหลือเฉพาะรุ่นพิเศษรุ่นพิเศษนะฮะรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นพิเศษปิดทองนะฮะด้านหน้าก็จะเป็นรูป สมเด็จพ่อนะฮะเรียกว่าเป็นรูปสมเด็จพ่อ พระยืน30ศอกแต่เอามาย่อเป็นแบบนั่งนะครับเอามาย่อเป็นแบบนั่งด้านหลังก็จะเป็นยันเกราะเพชรนะฮะปิดทองทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับผมนะฮะ ก็พุทธาภิเษกเมื่อวันที่17พฤษภาคม34นะฮะและก็3กรกฎาคม35พุทธาภิเษก2ครั้ง2รอบเหมือนกันนะครับณปัจจุบันนี้ก็ ใกล้จะหมดจากวัดแล้วเหมือนกันนะฮะพระ2รุ่นนี้จะมีชื่อเสียงมากนะฮะในทั้งปัจจุบันและทั้งอนาคตโดยเฉพาะในช่วงหลังจาก สงครามนิวเคลียร์จบลงหรือหลังจากมหาภัยพิบัติจบลงอะไรจบลงนะฮะ พระหางคำข้าวและพระหางหมากจะได้แสดงอานุภาพ มากมายมหาศาลจนเป็นที่ประจักษ์ชัดทั่วทั้งโลกคือเรื่องป้องกันสารกัมมันตภาพรังสีนิวเคลียร์ นะฮะดังนั้นท่านใดที่มีหลวงพ่อ หางหมากหลวงพ่อคำข้าวอยู่นะฮะหลวงพ่อหางหมาก กันป้องกันรังสีนิวเคลียร์ได้ 100% แล้วมีบางท่านถามว่าแล้วหลวงพ่อหางหมากกันได้ไหมได้ครับสมเด็จพ่อท่านตรัสกับหลวงพ่อว่าพระองค์ใดก็แล้วแต่ที่ครูบาอาจารย์สามารถอาราธนานิมนต์องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาพุทธาภิเษกให้เนี่ยสามารถกันได้ทั้งหมด อานุภาพไม่มีประมาณแล้วแต่เราจะอธิษฐานนะครับขอบารมีท่านให้ช่วยคุ้มครองป้องกันหรือแม้แต่กระทั่งทุกเรื่องราวในการดำรงทรงชีวิตที่เป็นสัมมาอาชีพนะครับก็ add ไลน์มาสอบถามได้ครับผมราคาบุญฮะนะราคาบุญของพ่อพราหมณ์นะครับไม่ได้เป็นราคาแพงราคาบุญนะครับผมก็ add ไลน์สอบถามได้ครับเมธ8847นะครับที่ ID Line MEAD 8847นะครับผมสวัสดีครับ